นั้นนายเอกเขาก็ได้ทำการปลดเสื้อผ้าของเขาออก พระเอกที่นั่งมองอยู่เนี่ยเขาก็ได้แบบว่า โอ้โห แฟนเรานี่เขาตั้งใจทำแบบนี้ใส่เราเลยเหรอ แบบนี้ใครจะไปอดใจไหว หลังจากนั้นพระเอกเขาก็ได้จับนายเอกกดไว้ที่กำแพง และหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เริ่มจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกัน ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังทำอยู่นั้น นายเอกเนี่ยก็ได้บอกว่า นี่ชูหลีฉันไม่ไหวแล้วปวดหลัง พาฉันไปที่อื่นเถอะ หลังจากนั้นพระเอกเขาก็ได้อุ้มนายเอกไปที่เตียง แล้วก็ต่อด้วยห้องน้ำก่อนที่ทั้งสองคนจะได้กลับมาที่เตียงอีกรอบ นายเอกเนี่ยก็ได้บอกว่า เออ ฉูหลีปล่อยฉันไปเหอะฉันไม่ไหวแล้ว นี่มันรอบที่หกแล้วนะ พระเอกเลยบอกว่า อ๋อแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะ ฉันขอรอบสุดท้ายแล้วกัน หลังจากนั้นเนี่ยพอหลังจากที่ทั้งสองคนเสร็จกิจเรียบร้อยแล้ว นายเอกเนี่ยก็ได้บอกว่า ปวดหลังชะมัดเลย นี่นายทำกับฉันหนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พระเอกก็เลยบอกว่า ฉันเนี่ยดีใจจังเลย ในที่สุดพวกเราก็กลับมาเข้าใจกันอีกครั้งแล้ว ตอนนี้เนี่ยพวกเราเป็นคนรักกันแบบเต็มตัวแล้วล่ะ พระเอกก็เลยบอกว่า นายอยากทำอีกรอบไหม ตอนนี้เนี่ยฉันยังรู้สึกไม่หายอยากเลย นายเอกก็เลยบอกว่าเอามือออกไปห่างๆฉันเลยนะ อย่ามาจับฉัน พระเอกก็เลยบอกว่าทำไมนายเปลี่ยนไปล่ะ นายไม่สบายตัวตรงไหนหรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไรบอกฉันได้นะ นายเอกก็เลยบอกว่าเปล่าหรอกฉันแค่รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยสบายตัวแล้วก็เจ็บตัวนิดหน่อย พระเอกเลยบอกว่าแต่ว่านายน่ะตัวร้อนนะ ให้ฉันพาไปโรงพยาบาลไหม นายเอกก็เลยบอกว่าไปโรงพยาบาลเหรอ ถ้าเกิดหมอถามว่าทำอะไรมาถึงเป็นแบบนี้ นายคิดว่าฉันจะกล้าบอกไปเหรอ พระเอกก็เลยบอกว่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันเป็นห่วงนายนะ ยังไงซะสุขภาพนายก็สำคัญมากสำหรับฉัน พวกเราน่ะไปหาหมอกันเถอะ นายเอกก็เลยบอกว่าฉันไม่ไปนะไม่ไป เว้นแต่ว่านายจะยอมทำแบบนี้เพื่อฉัน หลังจากนั้นพอทั้งสองคนมาถึงโรงพยาบาล พระเอกเนี่ยก็ได้บอกว่า เออขอโทษนะ พอดีว่าคุณสามีของฉันเนี่ยคุณกูหลัว เขาน่ะทำฉันรุนแรงไปหน่อยนะ ฉันก็เลยมาโรงพยาบาลเพื่อจะมาเอายา ต้องไปรับยาช่องไหนครับ คุณหมอที่เห็นนี่ก็แบบ อือหือ ให้มันน้อยๆหน่อย ใครผัวใครเมียหมอดูออกนะ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มาตรวจร่างกายด้วยกัน แล้วคุณหมอเนี่ยก็บอกกับทั้งสองคนไปว่า นี่พวกคุณครับ ครั้งหน้าน่ะทำกันช่วยให้แบบว่ามีความอ่อนโยนมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องใช้เวลานานขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมตรวจร่างกายแล้วปรากฏว่าพวกคุณเนี่ยได้ใช้เวลาไปกับเรื่องอย่างว่าเนี่ยหนักมากๆ หลังจากนี้เนี่ยผมจะให้ยาไปทานพร้อมกับยาทานะครับ แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินออกมาจากห้องด้วยกัน นายเอกเนี่ยก็ได้บอกว่าเดี๋ยวนะ ทำไมมันแปลกๆ คุณหมอเขารู้ได้ไงว่าฉันเป็นฝ่ายรับ แล้วหมอน่ะรู้ได้ยังไงว่านายน่ะเป็นฝ่ายรุก พระเอกก็เลยบอกว่า นี่กูหลัว ขนาดเขาหลับตาดูเนี่ยเขายังรู้เลยว่านายน่ะเป็นรับ นายน่ะเป็นแฟนฉัน แล้วก็เป็นเมียสุดที่รักของฉันด้วย ทุกคนแถวนี้เนี่ยเขารู้กันหมดแล้ว นายเอกก็เลยบอกว่าโอ้โหยแทงใจดำ ให้ตายเถอะเรารีบกลับบ้านกันดีกว่า หลังจากนั้นในขณะที่ทั้งสองคนกำลังขับรถด้วยกันอยู่นั้น นายเอกก็ได้ขี่รถแวะมาที่ร้านอาหาร หลังจากที่เขาเนี่ยสั่งของมากินเรียบร้อย เพื่อนของเขาเนี่ยก็ได้โทรมาหานายเอกแล้วก็บอกกับนายเอกไปว่า นี่กูหลัวฉันได้ข่าวมาว่าชูหลีเนี่ยกับนายน่ะ ทำอะไรกันทั้งคืนเลยเหรอ สงสัยพวกนายเนี่ยคงสนุกกันมากเลยสินะ นายเอกก็เลยบอกว่าพูดเบาๆสิตอนนี้ฉันอยู่ร้านอาหารนะ เพื่อนนายเอกก็เลยบอกว่าไม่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 ฉันก็มีอะไรจะบอกเหมือนกัน พอดีว่าฉันก็ป่วยเหมือนกัน เพราะว่าฉันมาอยู่บ้าน นายเอกก็เลยถามว่าบ้านใครหรอ เพื่อนนายเอกก็เลยบอกว่า อ๋อฉันมาอยู่บ้านเพื่อนน่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนผู้ชายหัวม่วงก็ได้เดินมาแล้วก็บอกว่า อ๋อกูหลัวไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพื่อนนายน่ะฉันจะดูแลเป็นอย่างดีเลยล่ะ นายเอกก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ทั้งสองคนนั้นอยู่บ้านด้วยกัน แอบไปมีซัมติงอะไรกันหรือเปล่าวะ เพื่อนนายเอกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันวางสายก่อนนะต้องไปละพระเอกก็เลยบอกว่ามีอะไรหรอ นายเอกก็เลยบอกว่าเปล่าหรอกแค่เพื่อนโทรมาหาน่ะ พระเอกก็เลยบอกว่างั้นไหนๆพวกเราก็กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วงั้นพวกเรากลับห้องกันดีไหม นายยิ่งไม่สบายอยู่ ไปกันเถอะที่รัก นายเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็แบบที่รัก นี่มันคำพูดแบบนี้แสดงว่าชูหลีเขายอมรับฉันแล้ว งั้นพวกเรากลับกันเถอะดาริ่ง เดี๋ยวฉันน่ะจะรู้สึกไม่ดีเอา แต่หลังจากนั้นพระเอกเขาก็ได้เดินจูงมือนายเอกไปที่รถ พอหลังจากที่ทั้งสองคนขึ้นรถมาเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเอกก็ได้บอกว่ากูหลัวนายเป็นยังไงมั่งให้ฉันทายาให้ไหม นายเอกก็เลยบอกว่านี่ฉันไม่ใช่เด็กน้อยนะฉันทายาเป็นอยู่แล้วพระเอกก็เลยบอกว่าฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่านายน่ะไม่ใช่เด็กน้อยแต่ว่ายาที่หมอให้ทาเนี่ยมันเป็นยาที่เอาไว้ใช้ ภายนอกนะงั้นนายจะทำคนเดียวได้หรอเพราะว่านายเจ็บข้างหลังไม่ใช่หรอ นายเอกก็เลยบอกว่าที่แท้ ชูหลีเขาก็รอโอกาสนี้มาตลอดสินะ แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย